สวัสดีผู้ตามท่านก็กลับมาเจอกันครั้งสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคม 64 ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้านะครับนาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสมาชิกมาณที่ด้วย ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ครับกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีต่อกัน และก็ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมนำมาให้นะครับ ก่อนวิเคราะห์วิจารณ์ก็ฝากไว้สำหรับตัวช่วยมวยตู้นะครับมวยหูรายเดือนก็700 บาทรายเสียงก็200 บาทเท่านั้นสำหรับสมาชิกที่เล่นน้อยครับเรามีข้อมูลดีๆให้สมาชิกในสายทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ครับตัวเงินเล่นไหนขาเขี้ยวขาหลักเข้าใครครับของโกงเข้าใครครับนะตลอดจนบรรยากาศสิ่งแวดล้อมบนเวทีครับตัวไหนลดเยอะลดนานเลทตัวไหนมาดีไม่ดีตัวไหนมาสู้ไม่สู้ครับนะเราจะแจ้งให้สมาชิกในสายทราบละเอียดยิบนะครับด้วยสโลแกนที่ว่าชิตัวเล่นเน้นข้อมูลครับนะและก็เรามีที่ช่อง7สีครับช่วงนี้ก็เป็นระบบปิดไม่สามารถจะเข้าไปภาคในเวทีได้ครับเรามีวิธีที่จะทำให้สมาชิกในสายนี้ได้เปรียบนะครับนะ ถ้าสนใจสมัครมาหูก็โทรมาครับที่เบอร์ 0928313399 0928313399 ครับรับประกันครับราคาต่อรองรวดเร็วว่องไวราคากลางอากาศแม่นยำครับรับประกันครับสู้ได้ทุกหูครับสมาชิก เริ่มใจกันเลยนะครับ คู่แรกครับก็เป็นมวยรอบคุณเสือสายบีครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าภูมิใจไทยโซปกรณ์จะพบกับเจ้าเพชรทองขวัญกอซอยตันคู่นี้ชกกันที่พิกัด114 ปอนด์ครับ เจ้าภูมิใจไทยสปกรณ์ครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดสุรินทร์คราวนี้ก็เก็บตัวไปซ้อมอยู่ค่ายสปกรณ์ครับพรสุรินทร์ ตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายครับนะประเภทสูงยาวรูปร่างดีครับนะมวยอาวุธมวยครบเครื่องนอกได้ในดีครับวงนอกก็มีลูก เตะที่หนักแรงครับวงในก็ไม่ไล่แขนก็แขนขวางหน้าดันแทงครับเขาในเจ็ดไส้ดีครับนะประเภทบู๊เปิดเกมครับปอดใหญ่ปลายแรงครับวันนี้ก็จะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกครับซี่สูงลอยก็เห็นแน่นอนครับมาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าภูมิใจไทยครับก็มี ชนะน็อกยกที่4เจ้าวสันเล็กครับสมศักดิ์ก่อสร้างและก็มาชนะน็อกยกที่3เจ้าน้องอูชอลำและครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้าเอสเทวดาต่อสุรัตน์ครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าเพชรทองขวัญกอซอยตันครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดสงขลาครั้งนี้ก็เก็บตัวซ้อมอยู่ค่ายภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ ปีนี้ก็อายุ 16 ปีครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับนะประเภทเขาในเหนียวแน่นครับบู๊เปิดเกมครับนะมีลูกเตะขวาต่อยขวาที่หนักแรงครับนะแต่วันนี้ก็จะเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกครับนะและกระดูกการผ่านมวยก็จะเสียเปรียบครับ มาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าเพชรทองขวัญครับก็มี ชนะน็อกยกที่3เจ้าแสนชัยจิตเมืองนนท์ครับนั่นแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าสมิงแดงวอจักรวุฒิและครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้า เดชสุพรรณนุ้ยสี่มุมเมืองครับที่รังสิตครับ คุณครับเปรียบเทียบกันครับเจ้าภูมิใจไทยก็มวยซ้ายประเภทสูงยาวรูปร่างดีครับนะอาวุธมวยครบเครื่องต้นดูน้ำน็อกได้ครับส่วนเจ้าเพชรทองขวัญก็มวยขวาประเภท มวยเข่าในเหนียวแน่นครับนะบู๊เปิดเกมครับเลทล่าสุดนี่ก็เปิดที่เจ้าภูมิใจไทยครับเป็นต่อถึง7-4เลยครับนะเพราะว่าเจ้าภูมิใจไทยนี่ก็ได้รับการคาดหมายว่า น่าจะเข้าเป็นรอบลึกๆครับ คู่นี้ครับนะ ผมครับยังชอบไปเจ้าภูมิใจไทยครับผมมองว่าวันนี้ครับเจ้าภูมิใจไทยก็ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกครับได้เปรียบกระดูกชั้นการผ่านมวยครับนะ แล้วก็ได้เปรียบหลายๆอย่างครับนะผมมองว่าต้นนี้อาจจะคู่สีครับแต่บทเบียดสีกันไปแล้วมองว่าเองทีค่าทีครับนะมวยที่ตัวใหญ่ครับนะกระดูกดีครับมันจะได้เปรียบครับ วันนี้ครับนะเปิดหัวนำทุนครับอย่างชอบครับไปที่เจ้าภูมิใจไทยโซปกรณ์ครับนะวันนี้ น่าจะ เอาชนะ เจ้าเพชรทองขวัญไปได้ไม่ยากครับเพราะว่าเจ้าเพชรทองขวัญนี้ก็กระดูกอ่อนที่สุดครับในสายครับนะคู่แรกครับฟันธงครับชอบไปที่เจ้าภูมิใจไทยครับสมาชิก เดินทางมาถึงคู่ที่2ครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือสายบีเช่นกันครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือ จะพบกับเจ้าอำนาจเดชศิษย์นายกโมดคู่นี้ชกกันที่พิกัด114 ปอนด์ครับ เจ้าเพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือครับนะหรือว่าชื่อเดิมก็เพชรมงคลสอพัฒนาตัวนี้ก็เป็นมวยโคราชครับนะ เป็นมวยสูงยาวรูปร่างดีครับนะอาวุธมวยครบเครื่องครับประเภทเข่าแรงแทงเจ็บครับแต่ว่าไม่เคยชกในเมืองกรุงเลยนะสำหรับเจ้าเพชรมงคลครับส่วนใหญ่ก็ชกในบ้านเกิดที่จังหวัดโคราชครับ มาดูครับ3ฟอร์มหลังของเจ้าเพชรมงคลครับก็มี ชนะน็อกยกที่4เจ้าหยกมณีครับสิทธิเพชรมณีครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้ายอดน้ำเหนือกิจต่อชายทุ่งและครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะน็อกที่2เจ้ามรกตแดงสเชตวันครับที่นครราชสีมาคือส่วนมากก็ชกที่โคราชครับสำหรับเจ้าเพชรมงคลครับ ส่วนผู้ชกก็คือเจ้าอำนาจเดชสิทธินายกโมดครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดนครศรีธรรมราชครับครั้งนี้ก็เก็บตัวซ้อมอยู่ค่าย สิทธินายกโมดครับนะตัวนี้เป็นมือขวาประเภทบู๊เปิดเกมครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับนะประเภทเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับนะวงนอกก็มีลูกเตะต่อยนำวงในก็มีแลกแขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับประเภทไม่เอาจัดเอาเปรียบคนจัดคนดูครับมาดูครับสามผลหลังของเจ้าอำนาจเดชครับก็มี แพ้คะแนนเจ้าเพชรนำชัยครับวีรพลมวยไทยยิมครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าพลอยขาวจอพัทยาและครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้นอกที่3เจ้ากสิกรยกเอกทัศลาที่ช่อง7สีครับ คู่นี้ครับเข่าชนเข่าครับเจ้าเพชรมงคลก็จะได้สูงลอยครับส่วนเจ้าอำนาจเดชก็จะได้ส่วนหนาครับเลทนะครับนะเลทล่าสุดนี่ก็ก่อนชกก็เปิดที่เจ้าอำนาจเดชนะครับในราคาใครต่อรองครับนะ คู่นี้ครับ เลทใครต่อรองครับผมครับยังชอบไปที่เจ้าอำนาจเดชครับ ผมมองว่าเจ้าอำนาจเดชนี่ชกในเมืองกรุงหรือว่าช่อง7นี่สม่ำเสมอครับจะคุ้นชินครับเหมือนชกในบ้านครับส่วนเจ้าเพชรมงคลครับวันนี้ครับมาชกในเมืองกรุงแล้วก็ช่อง7เป็นครั้งแรกครับ คงคิดว่าน่าจะมีการตื่นเวทีกันบ้างครับนะเพราะว่า ส่วนมากครับเป็นดาวดังจากบุทรนี่มาเจอ เวทีในเมืองกรุงนี่ก็อาจจะมีการตื่นเวทีครับ แล้วก็ เรื่องการทำน้ำหนักครับนะต้องมาวัดมาลุ้นกันว่าเจ้าเพชรมงคลนี่ทำน้ำหนักแล้วจะไหวไหมเพราะว่าเป็นนักมวยที่ตัวใหญ่ครับนะ114 ปอนด์ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับส่วนเจ้าอำนาจเดชก็น้ำหนักนี้สบายๆอยู่แล้วครับนะแล้วก็ชกที่เมืองกรุงอยู่สม่ำเสมอ คงไม่มีการตื่นเวทีครับนะ ส่วนเจ้าเพชรมงคลก็วันนี้ก็ได้ สูงได้ลอยครับส่วนอำนาจเดชก็ได้หนาครับแต่ผมมองว่าบทเบียดเสียดสีกันไปครับนะต้นนี่ อาจจะคู่ที่4ครับแต่ว่าเองทีค่าทีครับนะผมมองว่าวันนี้เจ้าอำนาจเดชดีกว่าครับนะภาษีดีกว่าเพราะว่า คุ้นชินกับสนามครับ ชกที่มงช่อง7สม่ำเสมอครับนะคู่ที่2ครับนะฟันธงครับชอบที่เจ้าอำนาจเดชสิทธินโยโมดครับสมาชิก เดินทางมาถึงคู่ที่3ครับก็เป็นรองคู่เอกครับก็เป็นการพบกันของเจ้าเสือใหญ่ส.เดชพันธ์จะพบกับเจ้ากาก้าแปะมินบุรีคู่นี้ชกกันพิกัด128 ปอนด์ครับ เจ้าเสือใหญ่ส.เดชพันธ์ครับตัวนี้ก็เป็นมวยกรุงเทพครับนะคราวนี้ก็เก็บตัวซ้อมอยู่ค่ายส.เดชพันธ์ครับอยู่กับสารวัตรเชษฐ์ครับ ตัวนี้เป็นมือขวาครับประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับบู๊เปิดเกมครับ ประเภทนอกได้ได้ดีครับอาวุธหนักแรงครับแล้วก็มีลูกเข่าลอย2ชั้นครับที่อันตรายครับแล้วก็สามารถลุ้นน้ำน็อกได้ตลอดเวลาครับนะไอคิวมวยสมองมวยดีครับนะมีวินาทีทองครับสำหรับเจ้า เสือใหญ่ครับมาดูครับสามพลังของเจ้าเสือใหญ่ครับก็มี ชนะน็อกยกที่2เจ้าโดมพรันชัยครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้ากาก้าแปะมินบุรีคู่ชกในวันนี้และครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้าชัดชัยพีเคสไทยมุดิมที่ช่อง7สีครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้ากาก้าแปะมินบุรีครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยกัมพูชา คราวนี้ก็เก็บตัวซ้อมอยู่ค่ายแปะบุรีอยู่กับพี่แปะครับนะตัวนี้ก็เป็นมือขวาครับประเภทอาวุธหนักแรงครับเตะหนักต่อแรงครับอาวุธหนักแรงทุกลูกครับกล้าแลกกล้าสวนครับนะประเภทดักเตะดักแทง ชอบชกเชิงตั้งรับซะมากกว่านะประเภทเป็นมวยจังหวะ2ครับ มาดูครับสามหลังของเจ้ากาก้าแปะมินบุรีครับก็มี แพ้คะแนนเจ้ากิจเพชรรัตนพานุครับนะแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรนิรันดร์ดารันสารคามในครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้าเสือใหญ่โซเดชพันธ์คู่ชกในวันนี้ครับ คู่นี้ครับเคยชกกันเลยครับ1ครั้งครับนะวันนั้นก็ชกกันที่14 กุมภาพันธ์64ก็ต้นปีนี้ครับเกมการชกในวันนั้นครับนะต้นๆในยก1 ของ 3นี่เจ้ากาก้าเนี่ยก็เป็นต่อหลายช่วงตัวครับนะประเภทดักเตะดักแทงซึ่งเจ้าเสือใหญ่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าเกมการชกครับมาพลิกผันในกลางยกที่4ครับ เจ้าเสือใหญ่เนี่ยก็เตะนะครับไปที่ก้านคอเจ้า กาก้าทำให้เจ้ากาก้านี่ก็อาการมีอาการซึมเซ แล้วก็เจ้าเสือใหญ่นี่ก็กระโดดเข่าลอยทีหนึ่งแล้วก็ฟันศอกอีกทีหนึ่งเป็นการได้ก็เรียกเลือดจากเจ้า กาก้าได้ทันที ได้ช็อตนั้นแล้วเจ้าเสือใหญ่ก็ถอยร่นนะครับแล้วก็คุมรูปเกมแล้วก็เอาชนะมาได้วันนี้ก็เป็นการแก้มือของเจ้ากาก้าที่ช่อง7สีครับ คู่นี้ครับอาวุธมวยทรงมวยจะคล้ายกันครับนะประเภทชิงเหลี่ยมชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบกันครับเลทล่าสุดนี่ครับก่อนชกนี่เปิดที่เจ้าเสือใหญ่ไปต่อ5-3ครับ คู่นี้ครับเลท5-3ผมว่ามันแพงไปครับนะอยากให้สมาชิกนี้ลงทุนลองไปที่เจ้ากาก้านะครับ ผมมองว่ายก1-3นี้เจ้ากาก้าคงไม่เสียเปรียบแน่นอนครับ เข้าไปที่เจ้ากาก้าแล้วมีโอกาสครับ นับน็อกหรือว่ามีโอกาสที่จะขยับขยายได้ครับ เพราะมองว่าเจ้ากาก้าแพ้เจ้าเสือใหญ่ เมื่อต้นปีแล้วนี่ก็ทีมงานก็จัดให้แก้มือทันทีเลยครับไม่ได้เจอใคร คาดว่าน่าจะมีอะไรดีๆครับนะ สำหรับเจ้ากาก้าในครั้งนี้ครับนะ คู่ที่3ครับนะชอบนะครับลงทุนรองมาที่เจ้ากาก้า พอได้ราคาดีๆก็แต่งบางกินสองข้างครับนะมองว่าไฟที่แล้วนี่ถ้าเจ้ากาก้านี่ไม่โดนก้านคอนี่คาดว่าวันนั้นไม่น่าจะแพ้ครับนะวันนี้ครับลงทุนรองครับนะรองไปที่เจ้ากาก้าครับนะวันนี้ครับคาดว่าน่าจะแก้มือได้ครับสมาชิก เดินทางมาถึงคู่เอกครับก็เป็นการพบกันหลังเจ้าสองคมบางกอกอรยนต์จะพบกับเจ้าเพชรสุวิทย์บอยบางนาคู่นี้ชกกันที่พิกัด131ปอนด์ครับ เจ้าสองคมบางกอกอรยนต์ครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยกรุงเทพครับคราวนี้เก็บตัวซ้อมอยู่ค่ายบางกอกอรยนต์ครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยขวาครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับนะประเภทหมัดหนักศอกคมครับ ระยะประชิดมีหมัดมีศอกที่อันตรายครับนะเลี่ยมเชิงดีครับนะเก๋าต่อยมานานครับแต่ว่าสภาพร่างกายช่วงหลังนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าสองคมครับมาดูครับสามหลังของเจ้าสองคมครับก็มีชนะคะแนนเจ้าหยกพลันชัยครับนะแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าวันชนะนรลิศรครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้นอกที่3เจ้าเพชรประสอนบอยบางนาครับ ที่ลุมพินี ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าเพชรสุขุมวิทครับบอยบางนาครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นี่ก็เป็นมวยขวานะครับประเภท บู๊เปิดเกมครับนะเข่าในเหนียวแน่นครับนะ ประเภทกล้าแลกกล้าสวนครับประเภทเกาะติดคิดตังครับนะ แต่ว่าเป็นมวยเข่าที่มีหมัดมีศอกที่อันตรายครับเมื่อก่อนนี่ก็ชื่อเดิมก็คือเจ้าเลยาปออนุชครับตอนที่เป็นเจ้าเลยาต่อยุทธอนุชนี่ก็ เป็นมวยเข่าล้วนๆครับนะพอมาเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าเพชรสุวิทย์บอยบางนานี่ก็ มีเสริมหมัดมีเสริมศอกเข้ามาครับ ก็ เป็นมวยที่ว่าครบเครื่องเลยทีเดียวครับนะมาดูครับสามหลังของเจ้าเพชรสุวิทย์ บอยบางนาครับก็มี ชนะน็อกยกที่4เจ้าปากกาเหล็กต่อหลัก2แล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้ายอดธงไทยต่อสมหมายครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าชาคิดอพิมลศรีที่ลุมพินีครับ คู่นี้ครับอาวุธมวยทรงมวยจะคล้ายกันครับนะก็เป็นมวยเข่าด้วยกันทั้งคู่แล้วก็มีอาวุธ ลับก็คือพวกมีศอกมีหมัดที่คมด้วยกันทั้งคู่ครับนะไม่รู้ว่าใครจะน็อกใครนะคู่นี้ครับ เลทนะครับล่าสุดนี่ก็เปิดที่เจ้าเพชรสุวิทย์นี่เป็นต่อ5-4ครับ วันนี้ครับนะเลท5-4นี่ผมครับยังชอบไปที่เจ้าเพชรสุวิทย์บอยบางนาครับนะผมว่าช่วงนี้ครับสภาพร่างกายครับกำลังสดกำลังห้าวนะครับฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวครับ แล้วก็ ช่วงหลังนี้ก็ชนะ น็อกครับนะชนะน็อกมาตลอดครับ ส่วนเจ้า สองคมนี่ก็ผมว่าร่างกายช่วงหลังนี้ drop ลงไปครับนะแล้วก็ไฟล่าสุดนี่ก็ วันนั้นแพ้น็อกครับนะแพ้น็อกเจ้าเพชรวสอนนี่โดนศอกเนี่ยร่วงนะครับ วันนั้นก็ดูว่าร่างกาย น่าจะบอบช้ำพอสมควรครับนะ แล้วก็เจ้าสองคมนี่ก็เป็นนักมวยที่ว่าแสลงหมัดแสลงศอกครับวันนี้มาเจอเจ้าเพชรสุขุมวิทนี่ก็เป็นนักมวยที่ครบเครื่องครับนะนอกได้ในดีครับ วงในก็มีเข่าในที่เหนียวแน่นครับแล้วก็ระยะประชิดมีหมัดมีศอกที่อันตรายไม่แน่ครับนะอาจจะมีการน็อกกันเกิดขึ้นครับอาจจะมีใบคะแนนครับสมาชิกชอบไปที่เจ้าเพชรสุขุมวิทครับสมาชิก สรุปมวยรักมวยชอบช่อง7สีครับคู่แรกครับชอบไปที่เจ้าภูมิใจไทยสุสปกรณ์ครับส่วนคู่ที่2ครับชอบไปที่เจ้าอำนาจเดชศิริยงโมดครับ ส่วนคู่ที่3ครับออกรองมาที่เจ้ากาก้าแปะมินบุรีครับส่วนคู่เอกครับชอบไปที่เจ้าเพชรสุขุมวิท บอยบางนาครับ มวยรักมวยชอบ2ตัวเน้นครับช่อง7สีครับภูมิใจไทยครับแล้วก็เพชรสุขุมวิทครับภูมิใจไทยกับเพชรสุขุมวิทครับ2ตัวเน้นๆครับก่อนจากกันไปก็ขอให้สมาชิกท่านรวยๆเฮงๆครับนะโชคดีเป็นเงินไทยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ